นะ แต่ไม่เล่นทำไมไม่เล่นมันเรื่องของ demand supply ครับถ้าเป็นต่อ มันเรื่องของ demand supply ก็คือถ้ามันมีจำนวนมาก ราคาก็จะดิ่งลง นะก็แค่นั้น นะเอาง่ายๆอย่างอย่างมีอยู่ ผมจะยกตัวอย่างวัดปากน้ำ วัดปากน้ำเนี่ยก็มีคนเข้าไปทำแม่พิมพ์ให้ไปโปรโมทให้อะไรให้จัดการเรื่องอะไรนี่ให้หมดทีนี้เขาก็จะสร้างพระ ทั้งหมดมาสมมุติว่าสิบสองพิมพ์ สิบสองพิมพ์ นะเขาก็สร้างให้วัดให้ฟรีๆเลยนี่แหละ สร้างให้ฟรีๆ หักค่าอะไรนิดๆหน่อยๆของเขา แล้วขายองค์ละยี่สิบห้าบาท มันมีมันจะมีอยู่พิมพ์หนึ่ง สมมติว่าเป็นพิมพ์แปะยิ้มนะแปะยิ้มนี่สิบเอ็ดพิมพ์อ่ะเขาปล่อยออกไป ทำให้วัดไปสมมติ แปดหมื่นสี่พัน สมมตินะ เขาก็จะทำแปะยิ้มแค่ สองพัน สามพัน องค์พอ พอ เป็นค่าบริหารจัดการดำเนินการเขาเขาก็จะอ้างว่าพิมพ์เนี้ย นิยม ฟังผมดีๆนะพิมพ์นี้นิยมสิบเอ็ดพิมพ์ไม่นิยม ก็ก็เป็นประมาณนี้ หายาก ถามว่าแล้วทำไมหายากสร้างน้อยทำไมสร้างน้อยกูเก็งกำไร จบไหมจบนะ เนื้อเหมือนกันพิมพ์เหมือนกันแล้วเวลาโปรโมทนี่นะ ใครยังไม่ได้รับไม่ได้ครองใครยังไม่ได้ครอบครองพระ ตอนนี้ราคากำลังแรงนะครับ ทางวัดยังมีขายยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาท ประกาศแม่งทุกวันเข้าหูทุกวันนะ ประมาณนี้ แต่หน้าวัดรับซื้อแล้วนะครับองค์ละร้อยองค์ละสามร้อยคนก็แห่แหนแสนแต้ แต่ไม่แค่ฉุกฉุกใจคิดเลยว่าอะไรแล้วมึงอยู่หน้าวัดทำไมมึงไม่ไปซื้อวะ ถูกไหม องค์ละยี่สิบห้ามึงมารับซื้อองค์ละสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเลยนะครับ คนก็ไปไปกวาด ยี่สิบห้าบาทหมด พอนี้อยากเอาไปให้เซียนหน้าวัด เอาไปให้เซียนหน้าวัดดู อ๋อพิมพ์นี้ไม่นิยม นิยมแปะยิ้ม แต่ถ้าจะเอาจากผมเนี่ยครับได้ครับ พิมพ์นิยมอยู่ที่ผมหมดเลยครับ เป็นถังเออ ตลกไหมตลก ตลกมากวงการนี้ตลกตลก บางทีก็เอาไปตอกโค้ดแล้วบอกว่าเป็นพิมพ์กรรมการเป็นพิมพ์นิยม ไหลจุดมีอะไรเงี้ย แล้วเถอะ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ไอเราอะเราไม่เข้าใจเองนะ เราก็คิดว่าโอ้โหมันหายากจริงไม่หรอกมันวางแผนกันมาแล้วนะ มันทำเป็นทีมกันมาหมดแล้ว คุณไม่ทันกันเองคุณไม่เข้าใจระบบเขาไงแล้วเมื่อกี้นี้เดี๋ยวก่อนนะ ขอโทษทีพระสายพุทธพาณิชย์เขาเอาไว้ซื้อขาย พิมพ์หลวงวิจารณ์ไง น็อกไหม เออก็น็อกไป ส่วนพระแท้ๆก็แอบเก็บเงียบๆกันเพราะพระแท้ๆไม่มีมูลค่าพระแท้ๆนะไม่ว่าจะสายอะไรก็แล้วแต่ ก็มีคุณค่าเหมือนกันนะ คุณอย่าไปมองว่าพุทธพาณิชย์หรืออะไรแล้วแล้วมันแท้ไงพุทธพาณิชย์ ตอบไม่ได้อย่างเงี้ย ถูกป่ะ เออ มาตรฐานมีไหมไม่มีแต่กูจะเล่นสี่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์แล้วหลวงวิจารณ์มีตัวตนไหม ไม่มีแล้วไง เออ เอาไงอีก แล้วคุณตั้งชมรมองค์กรอะไรกันขึ้นมาเนี่ยถามว่า คุณเขียนคุณเขียนไว้ไว้ว่ายังไง อนุรักษ์ พระเครื่องพระบูชา แล้วแล้วเล่นแค่สี่พิมพ์แล้วไอ้หกสิบเก้าพิมพ์โยนทิ้งอ่ะ นี่นี่คือเจตนารมณ์หรือเปล่า เฮ้ยนี่นี่เราถามด้วยใจเลยนะ นี่คืออนุรักษ์เหรอเคลียร์เคลียร์หกสิบเก้าพิมพ์ทิ้งอ่ะแล้วไม่รวมพระอื่นที่กูไม่รู้จักกูไม่ชอบเพราะไม่รู้ดูไม่เป็น กูเล่นเฉพาะเนี่ยที่กูชอบเนี่ยเอางี้ นี่นี่คือการอนุรักษ์ปะ ตอบนะ ตอบให้ได้นะคำถามเนี้ย เออ อนุรักษ์ป่ะ คุณดูเจตนาคนก็รู้แล้ว และการให้ความรู้เป็นไง หลงทางอยู่ในกะลา หมดเลย ให้ใช้ความเชื่อเชื่อโอ้นี่แพงแล้วนี่เก็บได้นะเก็งราคาไว้ในอนาคต จะแพงขึ้นไปสองสามพันห้าพันเจ็ดพันแปดพันก็มีมันก็อยู่ในมือพวกมึงหมดแล้วนะ แต่ปัญหาอยู่ทุกวันนี้มันไม่ไม่อย่างนั้นเด็กมันก็เอาพระปลอมแทรกเข้ามาเต็มไปหมด แล้ววันข้างหน้ามันจะไปแยกแยะกันยังไงนะ ถ้าไม่มีใครสัก ไอ้พวกคนที่คุณอ้างว่าเขาเก็บเก็บพระแท้เก็บเงียบกันเนี่ย รู้ว่าพระแท้หรือพระปลอม แยกได้ปะล่ะ ที่ที่จะอ้างว่าอนุรักษ์อ่ะ ว่าพระนอกพิมพ์หรืออะไรแยกออกหรือเปล่าว่าอันนั้นพระแท้หรือพระปลอม ไม่รู้ก็เกิดกลุ่มมันก็เกิดกลุ่มชมรมขึ้นมาก็บอกชมรม อะไรพระนอกพิมพ์เซียนไม่เล่น เซียนอะไรนะพระพิมพ์ไม่นิยมพิมพ์ชาวบ้านมั่งอะไรมั่งไม่ใช่นั่นมันทีแม่งพระปลอมหมดเลย พระเพิ่งสร้างทั้งนั้นเลยแล้วมันก็มาจับประกวดกันเนี่ยพิมพ์เพี้ยนพิมพ์หน่อยเซียนก็ไม่เล่นพิมพ์เพี้ยนเนื้อหน่อยเซียนก็ไม่เล่นเฮ้ยนั่นไม่ใช่นั่นมันพระปลอม มึงแยกพระแท้พระปลอมนี่ออกเลยอ่ะฮะเอาพระปลอมมาประกวดแล้วก็บอกไอ้เซียนไม่เล่นเนี่ยแหละมันสกปรกกันอย่างนี้ไงนะ ไม่ใช่อนุรักษ์เลยไอ้นั่นมันพระปลอมจะอนุรักษ์พระปลอมกันหรือไงฮะ คุณยังแยกพระแท้พระเท็จไม่ออกหรือคุณจะมาอนุรักษ์อะไรผมไม่เข้าใจนั่นมันพระปลอมไอ้เขาติดหัวเรือแจวนั่นมันพระปลอม ไม่ใช่เนื้อมันผิดเพี้ยนเนื้อพิมพ์เซียนเลยไม่เล่น คุณก็อ้างไปนะ เห็นไหมมันก็เกิดแกปมันก็เกิดช่องว่าง ที่แต่ละคนอ่ะมันก็จะหาผลประโยชน์จากช่องว่างเหล่านั้นนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะเนี่ยผมวันนี้ผมก็เลยมาพูดอย่างเงี้ย อันนี้ความจริงนะผมไม่ได้พูดว่าเออ ผมเชื่อว่านะ มันเป็นพระที่เขา ไม่เล่นกันเป็นพระโบราณอนุรักษ์ เราก็เลยเอามาอนุรักษ์กันมาไม่ใช่นั่นมันพระปลอมเออ แยกแยะให้ถูก ผมไม่รู้นะใครจะพูดอย่างผมก็แล้วแต่ไม่รู้แต่ผมอะรู้ว่ามันเป็นพระปลอมนะองค์ไหนปลอมก็ดูจากหน้าพระองค์นั้นนะ ถ้าชมรมคุณเล่นพระอย่างนั้นมันก็พระปลอมอยู่แล้ว